สวัสดีครับ นี่จะมาเปลี่ยนยางนอกมอไซค์ให้เบิ่งนะครับ วิธีเปลี่ยนยางนอกมอไซค์ นี่ก็ถอดออกมาจากล้อนะครับ ถอดมาจากล้อแล้วเราก็มาปล่อยลม ปล่อยลมออกครับ ปล่อยลมออกแล้ว กดขอบยางมันลงขอบนี่ครับมันลงลักษณะที่ มันลงทั้งสองข้าง ใช่ครับ ถ้าเบิ่งขอบยางนี่มันลงทั้งที่นะครับ ที่งัดง่ายแต่มันบ่ลงมันงัดยาก นี่ครับ นี่ หาแนวห้องล้อดีๆ วิธีการงัดกับใต้เหล็ก งัดสองอัน งัดระหว่างจุบด้วยครับไอ้จุบมันอยู่กลางแล้วไอ้จุบมันอยู่กลางระหว่างเขางัด เนี่ย งัดกลางนี่ขึ้นมาก่อนค่อยงัดมา แต่มันงัดยากเอามากดขอบนี้กดขอบนี้แล้วงัดบางที แล้วก็มางัดข้างนี้นี่ครับปึ๊บขึ้นมา ครับ เป็นอย่างเขาคืองัด ทางจุบก่อนเพราะว่า เวลายางหัวยางอ่อนมานี่ ยางในมันสิมากองอยู่จุบครับ เราต้องหาหมองัดเนี่ยมันง่ายที่สุด นะครับแล้วก็บีบขอบลง นี่ แล้วก็งัดไปเรื่อยๆครับ งัดไปเรื่อยๆข้างนี้งัดก็ได้ งัดไป งัด ฝึกให้มันชำนาญเลยครับ นี่ครับ งัดออกแล้ว เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งไหม หาติดไหม นี่ครับ เนี่ยตรงจุก เอากลางนี่เลย นี่งัดนี่ปึ๊บปึ๊บหน้าที่ นี่อาเดียนมันให้มันจำนานน่ะมันไวครับลูกค้ายังติดใจ ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ จังที่แล้วมันดึงยางในออก ยางในมันติกองอยู่จุบเลยครับเอาดึงออก ข้างจุบมันสิง่าย เนี่ยเหยียบปึ๊บดึงขึ้นมาที่ นี่ดึงยางใน เนี่ย ดึงยางในออกใส่กันเรายังไขจุบออกยังไง นี่ครับ มันก็มาไข นี่ครับ ไขจุบแล้วหมุน นี่ครับ กดจุบลงไปที่ดึงออกปึ๊บนะ เรียบร้อย นี่เขาไปมาเอายางนอกออก นี่ครับ ให้เล็กงัดยางเอาตั้งง้อปึ๊บ นี่นะมาเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ เล็กตั้งง้อปึ๊บไปของ ไปขัด ขอบในมันแล้วก็กดลงที่ ก้อนตีครับ ตีเบาๆ ดึงออกนี่ครับเรียบร้อยบัดนี้ก็มาใส่ มุดเราตัดยางนอกมาแล้วเราสิเปลี่ยนยางนอก เราบ่ต้องใส่น้ำแฟบน้ำหยังก็ได้แต่เราชำนาญแล้วมันสิ ใส่น้ำแฟบน้ำสบู่มันก็ง่าย บ่ใส่ก็ได้ นี่ครับ ปึ๊บเข้าไป นี่ ที่ประกอบ นี่ครับ ดึงเข้ามาในลักษณะที่ ไอ้เหล็กงัดยาง ตั้งง้อนี่ครับ ตั้งง้อนี่ไป ตัด ปึ๊บนี่ นะครับ ปึ๊บนะเข้าแล้ว นี่เขาก็หัน หางูจุบเนี่ยงูจุบ นี่ครับงูจุบ ยางในเขา นี่ครับ ที่เอายางในเขาเลยครับเอาตั้งเอาจุบนี่เขาเนี่ยเอามือนิ้วโป้ดัน นิ้วโป้ดัน ดันเขาเอามือ ซ้ายหรือมือขวาก็ได้ถ้าผู้ใดถนัด ซ้ายก็เอามือขวาบีบขึ้นทั้งที่ แล้วก็มือขวานี่ดันเข้าไป นี่ครับให้มันตรงหู พร้อมกับนิ้วเขาก็ขัดจุบไปน้ำ ดันจุบออกมา ครับ อยู่ในลักษณะที่ เอาก็ปล่อย เอาก็มาไล่เอายางในเขา ปล่อยมือต้องแข็งเลยครับเจ็บแต่มืออ่อนกับเขายากมือไม่ก็อาจจะเจ็บมือจักหน่อย นี่ครับ นี่ ก็ลักษณะที่เขาก็มากดจุบเขา การเอา อีกขอบข้างหนึ่งเขา งัดยางเข่าขอบ อยู่มันตรงขามจุบครับให้จุบอยู่ทางเขาก็มา เอาทางพี่เขาก่อนตรงขามจุบนี่บีบลงไปปึ๊บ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  เพราะว่าหยังที่เพราะว่าการจุบขาดครับถ้ามันพลาดมา ถ้าพลาดมาตัวยางนี่จะไปหนีบจุบขาดได้ นี่ ปึ๊บปึ๊บบีบมา บีบมาหอดใกล้จุบแล้วก็ไม่บีบอยู่ข้างหนึ่ง บีบบ่ลงเขาเหล็กงัดยางก็ค่อยงัดงัดเทละหน่อยเลยครับจะกินโป้มแต่มือใหม่ ถ้าชำนาญแล้วจะสิงัด หลายปานใดก็ได้แต่พอชำนาญก็ค่อยงัดเขา ใส่เด็กทางนี้ได้ครับแปลงที่งัด ถ้าเขาใส่ทางนี้ ปกติทางเดียวมันไป หนีบยางในขาดครับหัวอีกคือเขา เห็นหลายคนแล้วหนีบขาด งัดมาปึ๊บปึ๊บ ค่อยงัดครับ เฮ็ดให้มันชำนาญนี่กัน นี่ ปึ๊บเข้าแล้ว แล้วเขาก็ หมุนมานี่เบิ่งจุบ บีบจุบให้มันลง นี่อย่าให้ยางมันอย่าให้ยางนอกหนีบยางในยุ่งเสียบ ให้มันตรงล้อ ให้มันอยู่ตรง กลางพอดีอย่าให้จุบเบี้ยวให้มันตรงตลอดนั่นเถอะ สอนเขา สอนใส่ ไขน็อตเขา มันไขอยู่พ่อประมาณจะเพิ่งให้มันสุดเลยครับน็อตก่อนเขาจะเติมลมเนี่ยมัน ตีงได้จุบมันยังว่าขาด ถ้าร่างกายมันจุบมันดิขาด นี่ครับ เติมลมเข้าไปด้วยกันนี่เนี่ย โอ้จุบ เนี่ยมันเด้งออกมานี่เติมพอประมาณแล้วเราจะมาไขเขา ไขเขาแล้วนี่ครับเป็น เทคนิคเล็กน้อยของช่างครับเวลาเขาเห็นแล้ว มันจะมีเทคนิค จุ่มคาถาเล็กน้อย นี่ครับ จุ่มเบิ้งว่ามันหัวสอนบ่ นี่ถ้าบ่หัวเราเป็นอันเสร็จครับเรียบร้อยวิธีเปลี่ยนยางนอกมอไซค์ สำหรับสูตรฉบับไอ้เที่ยง มาให้ชมกันครับ นะครับ กดไลค์กดติดตามกดซับสไครต์นะเด้อครับถ้าถูกใจ มี